โอเคทุกคนก็กลับสวัสดีทุกคนกันอีกครั้งด้วยนะฮะอยู่กับพวกเราสามคนกับเกม Roblox นะ ซึ่งแบบวันนี้ที่เรามาเล่นกันนะครับผมก็คือ map DOORS นั่นเองนะแล้วก็แขกรับเชิญของเราสองคนใครเอ่ยแนะนำดิ
สวัสดีครับผมชัดนะฮะ
ใช่ครับผมก๊อปเอง
<laughs> ก็เหี้ยสลับชื่อกันหาย ก็คือ map DOORS มันอัปเดตมาใหม่ใช่ไหมกี่วันแล้ววะชัดที่มันอัปเดตมารู้ไหม
วันสองวันไม่รู้
เออวันสองวันเอง
ไม่ตาม
ซึ่งมันอัปเดตผีมาใหม่แอนิเมชันใหม่แล้วก็ห้องใหม่มาใช่ไม่เชิงว่าห้องใหม่ถูกไหมแต่เป็นห้องหลอกใช่ไหมอ่ะ ผีนี่มามากี่ตัววะ
เลขห้องมันดู
ไม่รู้
เนี่ยมันอัปเดตหน้าของเรามาใหม่มันดูได้ด้วยว่าเราตายกันกี่ครั้งใช่ไหมใช่ตรงนี้ป่าวะที่มันตายกันกี่ครั้ง
ไม่รู้
ช่างมันปะเราไปเล่นกันเลยดีกว่า
ได้
ช่างมาแล้วไปเล่นกันแล้วไปไปไป เกมเรามากันในเกมเรียบร้อย ซึ่งแรกๆมันก็ชิวๆใครกดกระดิ่งไงฮะ ไม่ให้กดกดกด ทุกคนอาจจะเห็นว่าผมเปิดประตูค้างๆอะไรก็ปิงนะจำไว้เป็น
อืม
อะไรก็ไอสัตว์
ไอ้กดไม่ได้แล้ว
สมาธิสั้น คนสมาธิสั้นเปิดให้เนี่ยประตูต่อไปประตูที่สาม
เฮ้ย
เก็บเก็บ
มันมีเสียงเหมือนรถด้วยอื
แหวนแหวนแหวน
ม แบกวาน
ไม่เก็บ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 
แย่งกันเก็บ
ต่อไปอันที่ห้า
เออเอ้ยเหมือนมันจะอัปเดตห้องใหม่ที่ให้เราซื้อของได้ใช่ไหมอาจารย์
ไม่รู้
ไอ้ก๊อป
ตาบอด
เปิดได้เหรอ
มาหาเงินเนี่ย
เอ้าใช่เหรอ
<laughs>
เอ้ยกูไม่รู้เนี่ยอันนี้อันนี้ไม่รู้เลยเนี่ยไอ้เหี้ยมันเปิดอันนี้เพิ่งรู้ว่าเปิดได้นะ
เออ
เพิ่งรู้จริงๆเชียนี่มึงจะฆ่าทุกคนนะชาติ
อืมไปเลยไปเลย ไปรอ
จะฆ่าทุกคน
ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างไอ้น้อง
เด็กชี้ มึงไปจำห้องหน่อยอะเสร็จแล้ว
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยออฟตัดออฟตัดช่วยด้วย
ยบิวแสงสีฟ้า แสงสีฟ้าทำลายดวงตา ไอ้ห้องเลขเก้าอ่ะ
มองตาชัด
บิวโอ้โหห้องมืดด้วย
ก็มืดเฮ้ยทำไมมืดมาไวจัง
ตรงตรงตรงยาวตรงยาวเห็นเห็น
โอเคเชื่อเชื่อแล้วหมาแม่งเห่ารัวๆเลยคืออะไรเนี่ย
เห็นเลย
เฮ้ยกูเห็นนี่กูเห็นกูเห็น
เก็บเหลือ เห็นเลย
เฮ้ยสควิต
ใช่นั่นแหละสควิดเกม
เฮ้ยเสียงมันสควิตใส่ใครอ่ะ
เกมกลคนอัจฉริยะ ไม่รู้แต่กูโดนไปแล้ว
เดี๋ยวไอ้บิว
เฮ้ยกูไม่เจอกุญแจ
ไอ้บิวกล ไม่
ใช่เหรอ
ระวังตายนะเพราะกูจะขายละ
ไม่ได้ยินเปล่าลองตายอ่ะ
เฮ้ย ขู่อย่างโหดเลยพลี ระวังนะเดี๋ยวรัดมาแบบไม่รู้ตัวนะ ตายนะ
โดน โดนรัดไงน้อง
โดนรัดสิบสอง
มันมีห้องมืดไปเลยตรงไปเลย
อีกแล้ว โอ้ยหนังสือทับตาย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูโดนเหรอ
สวัสดีน้องชาย
อ๋อกูโดนกูโดนโอเค
ห้องสิบสี่แล้วน้องโอ้ห้องมืดอีกแล้ว
โดนประเด สรุปเข้าไปแล้วตาย
มืดอีกแล้วโอ้ยหนังสือทับอีกแล้ว
กูโดน
ทำไมห้องมืดบ่อยอย่างวะทั้งๆที่เป็นห้อง
เออห้องมืดห้องมืดบ่อยมากเลยอ่ะแค่อันนี้แรกๆกันเนี่ย
ไปแล
เฮ้ย
หูหูไฟหูฟังยิ่งเบาอยู่
้ว
มัน
กูอันนี้แล้วกัน
อะไรอ่ะ โอเค <laughs> กูไม่รู้กูไม่เห็นไฟกระพริบไปเหี้ยว่ากูหันเข้าทางมืดก่อนไอ้สัส
บอกแล้วว่าไปแล้ว
ก็ไปแล้ว
สิบเจ็ดแล้วมิวเร็วจังเลยเราเก่งจังเลยเรา speedrun
เฮ้ย speedrun speedrun คลิปเดียวจบ
เร็วเหรอวะไอ้เหี้ยอยู่ในห้อง
โอ้โหเจอกุญแจแล้ว โคตรเร็วเลย
ไปไปไป
เฮ้ยเก็บ เหรียญก่อนดีเก็บเหรียญก่อน
speedrun speedrun
อ่าเก็บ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 
เห็นชัดบอกว่าต้องเก็บเหรียญเอาไปซื้อของหยอดตู้หยอดตู้เลย
เอาเอาไปเอาไปแลก แลกฉลาก
ฉลากกินแบ่งรัฐบาล เนี่ยขายเลยเนี่ยสิบเจ็ดนะ ใช่เหรอวะเราเพิ่งมาเท่าไหร่วะ
ไม่รู้ดิ มันมีไข่เหรอโอเค
<laughs> ก็บอกอยู่ว่าเราเพิ่งมาไม่ใช่เหรอวะกูก็ยังทักอยู่ไอ้เหี้ยมันก็ยังเปิด
โอเค ก็ไม่รู้อ่ะก็นึกว่ามันมีห้องเดียว
เมื่อกี้ทุกคนไม่เห็นนะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเจออีกเดี๋ยวจะลองเข้าให้ดูแล้วกันถือว่าเป็นในคนดูไงเออ ให้คนดูได้ลุ้นได้รู้ว่าเป็นยังไงแล้วกูก็จะตาย
ตังเก็บตังไอ้น้อง
นี่
ไม่รู้
พี่ก็
เก็บได้
เก็บเงิน กดเปิด เอาละเราเพิ่งมาจากห้องไหนวะ <laughs> เอ่อห้องสิบเก้าห้องสิบเก้าห้องสิบเก้าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย
ไอ้บิวมึงอ่ะ
เอาไงดีให้คนดูก็ดูก่อนไหม
ใช่อันนี้
ดูไปดิ
โอเคเนี่ยอันนี้นี่มันคือเราเข้าสิบเก้ามาเนี่ยถ้าเราเข้าผิดใช่ไหมอ่าดู
ไปดิ ไปแล้วไปแล้ว
ง่ำมันจะมีตัวอะไรมาหม่องหัวเราก็ไม่รู้
เออ
โอ้โห
บิวเข้าอีกรอบดิ
เข้าได้เหรอตายนะ <laughs> กูจะเป็นคนดูเลยนะ
อุ้ยสควีซอันตราย
ทำไมวะ
มันกัดหัวกู
<laughs> แทะหัว
เลือดหมดพอดีชัด
ยี่สิบสองอันนี้แนะนำนะถ้าใครเล่นก็อย่าลืมนับห้องกันด้วยนะ
ยี่สิบสี่
เอ้ยนับจำนวนเฉพาะ Made in Heaven
มันสควีตกู
ผมไปสู่สวงสวรรค์เลย
ยี่สิบสี่
ยี่สิบ ห้า
ยี่สิบสี่เอ้ยกูได้ยินมันสควิตอีกแล้วเนี่ย
ยี่สิบเจ็ด เฮ้ยมันสควีตสควีตอะไรฟุบฟับฟุบฟับ
สควิตก็เหี้ยแหละ
มันหลอกมันหลอก
เออมันหลอก
มันหลอก
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ช็อตตะเกงต่อหน้าตู้ต่อหน้ากูเลย
หลอกอะไรอะ
หลอก
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เลวชิบหาย
ฆาตกรรม
ไอ้เหี้ยมันอยู่ดีๆเข้าตู้กูไอ้เลว
ห้องเดียว
เฮ้ยอย่าเปิดดียาวยา
ทุกคนต้องการยาไอ้ชะไอ้ก๊อฟแม่งเร็วไปไอ้เหี้ย
นี่เลยห้าบาท นี่แหละอย่า แล้วเจอไฟแช็ก
เออเจอไฟแช็ก
แต่กูรอในตู้
ได้เลย
โอ้ยโอ้ยกูบัก
<laughs> แล้วมันก็อยู่ในตู้ตลอดไปไอ้ก๊อฟ
ตัวอะไรอะนี่ไงมิว
บักบัก
จืดเวนอมตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อตื้อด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 ื้อตื้อดื้อตื้อตื้อดื้อดื้อ
เหี้ยเมื่อกี้กูบัก กูติดอยู่ในตู้
Ultimate Upgrade
ใช่ก๊อฟ
กูวิ่งทันไหมเนี่ยกูบักติดในตู้เมื่อกี้
จริงจังวะเนี่ยก๊อฟ
เอ้ยต้องทันดิกูแค่ห้ามพลาดสักนิดเดียวก็ทันละ
บอกเลยมันกระจอกจะตาย เรามัน
ก็ต้องทันนะเพื่อน
นักแข่งมือหนึ่ง แชมป์วิ่งไว
ชัมมิ่งลาวไอ้
จริงว่ะ
มันแหกปากใส่กูบิว
เอ้ยเข้ามาพร้อมกันเลยพวกเราเก่งไอ้น้องย่อใส่
สามสิบเจ็ดสามแปดต่อไปสามแปดไอ้น้อง
สัมเปรตสัมเปรต
ไหนสามแปด
เออเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนมียาวมี
ทุกคนต้องการยา
เดฟ
นี่แน่เก็บยามาแล้ว
ทุกคนต้องการยาเอ้ยได้สองร้อยแล้วอ่ะอีกห้าสิบก็ได้แล้ว สามแปดใช่ได้ <laughs> กูระวังค่ะ
มืดอีกแล้วเพื่อน
โอ้มันทางยาวไม่ใช่เหรอวะแต่ก็หาของ
ทางยามันก็มีสคิด
เออ
ควิด
สควิดเกม
เอาคุยเกต
เกมกวนคนอัจฉริยะ
อีกแล้วอ่ะ
อัญเชิญเอ็กโซเดีย
ไหนดูรอบๆตัวที่อยู่มันกัดหัวอีกต่อไป
เอ้ยมันมันก็
แมงมุมกัดกู
ตัวเสีย
ต้องปีสก่อนไม่ใช่เหรอติดพิษแน่
เอ้ยมืดอีกแล้วอะไรวะ
มึงจะมี spider sense ก็
สี่สิบหก
กระพริบ
กระพริบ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 
กระพริบ
กระพริบหลอกกระพริบหลอก
มาเปล่า ใช่เหรอ
กระพริบหลอก
หลอกอะไรอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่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 
หลอกก็ <laughs> มาแล้วระวัง
อ้าวไม่ได้หลอกนะกูตายเลย
กูก็บอกอยู่ จริงจังไม่ได้ก็
ชิโม่ไอ้เหี้ยเนี่ย
ขี้โมย
ชิโม่
<laughs> คือโมย
เดี๋ยวเชื่อมันเยอะ
บางทีกูก็ไม่ค่อยเชื่อมันนะเวลามันพูดกูก็ถามว่าจริงเปล่าจริงเปล่าแต่บางทีมันมันก็พูดแบบเหมือนจริงๆอ่ะทั้งนั้นที่มันก็โกหกไอ้เหี้ย
ต่อไปสี่แปด
เฮ้ยนี่อันนี้ห้องเปลี่ยนใหม่ใช่ไหมกูจะตายห้องนี้เหมือนเดิม บท
จอกว่ะ
บทตัวประกอบเข้าใจยัง <laughs> กูแค่นี้กูมีหน้าที่แค่นั้นแหละ
อืมเดี๋ยวพี่พาผ่านเองไอ้น้อง
ได้เลยกูจะอยู่หน้าประตู
ตัวตลกพวกนี้พาผ่านเอง
เขากา นี่ที่วิ่งเป็นนารูโตะเลยตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อ
เกม
ปากกาเอ็ม
ฉันบ้าเกมบ้ากามด้วย คงไม่ตายนะ
ฟังเสียงเลย อยู่แม่งเก็บของแล้ว
มันไม่มีของอ่ะ เคตรงนี้ผมจะให้พวกมันทำกันเองแล้วกันกูจะเป็นภาระให้พวกมึง
ว่ามา
นี่กด skill check แม่งรู้สึกว่ากดยากกว่าเดิม
มันเร็วขึ้นใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งมา เหมือนมันวิ่งเร็วขึ้นเลย
วิ่งมาหาบิวอะ
อ่า
เข้าตู้แล้ว
จะไปแดกกูมึงอะ
เก้าเก้าเก้า
มาลาย แปดสิบเอ็ด
เจ็ด เก้าเก้าเจ็ดห้า เก้าเก้าเก้าเจ็ดห้าเก้าชัด
ได้เลย
ได้เลย
รอบหนึ่ง
อยู่ในตู้รอแป๊บนึงเหมือนมันวนอยู่ในตู้เลย ลงไปแล้วปะ
ใช่ใช่
โอเคลงไปแล้ว
เก้าเก้า เจ็ด ห้า เก้ามาเร็วกอฟ
เปิดเลย
ป่าวิ่งเลยป่ะป่ะป่ะ
พร้อม เปิดเลยเปิดเลย
ไอ้น้องโห easy ไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องถึงมือ <laughs> อ่านี่อันนี้เป็นห้องใหม่ที่อัปเดต นี่อันนี้
ซื้ออะไรกันน้องน้อง
ซื้อกางเขนมาช่วยอะไรนะชัด
การไงการการมึงจากความตายไงมึงต้อง
กันใช่ไหม จีสาม
ซื้อ
ถือไว้นะ
ซื้อยาสิครับรออะไร
ซื้อวิทยุ เหี้ยแล้วไปกับคน
จะซื้ออะไรจะซื้ออะไร
เอ่อซื้อซื้ออ่านี่ซื้อนี้มาก่อนแล้วกัน
ซื้อยากับล็อกพีค
ได้เลยซื้อนี่เอง
ต้องต้องถือไว้ต้องถือไว้ตลอดใช่ไหม
ใช่
ได้ได้ได้ ที่จะเป็นเจสัต อยู่ดีๆรัดมาตายนะ
เก็บเงินเก็บเงิน ห้องเงินห้องเงิน
มันจะมีร้านขายอีกไหมวะ เดี๋ยวไม่มีแล้วต่อไปได้อะไรอ่ะ
โอ้ กูเจอแบนเนต
อืม
เอาถ่านมาทำไม
ไอชัดไอชัดเลือดเลือดเต็มยัง
อย่าง
อืมกูก็ยัง
ห้าสิบสี่
ห้าสิบห้า
อืม
เอาละยัดกระป๋อง
แล้วก็ไม่เปิดไอ้ยัดกระป๋องแล้ววิ่งน่าเกลียดที่ไห
ห้าห้า
ไอ้กอล์ฟเดี๋ยวตายหม
ห้าหกู
เอาเอากูวาร์ปมาอยู่หลังไอ้ชัดเฉย
ห้าเจ็ด
ไอ้กอล์ฟ
หมดหมดลิ้นแล้วหมดลิ้นแล้ว
เฮียนี่แดกยาแล้วดีดไอ้สัส
ห้าแปด
ดีดดีดยา
กอล์ฟยาเดี๋ยวทุกคนตาย
ใครใครใครขายยาให้ก๊อฟเนี่ย
ห้าเก้า
ขายยาเฮีย
มืดอีกแล้ว
เอาเฮียซีเอสมาเหรอ
หกสิบ หกเอ็ด
หกหกกับพี่ไปแก้วคือเอ้ยห้องอะไรห้องพยาบาลเหรอ
อือหือ กูเข้าห้อง
เฮ้ยอันนี้ไม่เคยเห็นเอ้ยเนี่ยมีห้องหัวกะโหลกด้วยแปลว่ากุญแจใช่ไหมกุญแจ ไอ้เหี้ยมึงเข้าตู้กูตกใจเลยสัสกูนึกกูจะได้เป็นคนดูไง
เอามากระพริบดวงตาชัด
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
นึงเก็บ เข้าห้องกูเนี่ยมาห้องกะโหลกกันดิ
ขอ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 งขอของขอของเก็บเก็บแย่ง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 
เก็บเก็บเก็บให้หมด มีอะไรให้เก็บ เฮ้ยเก็บกดต้นไม้
ได้อะไรอ่ะ
มึงกดต่อ
ได้
ไม่รู้
กูได้แค่นี้
ใบไม้
เฮ้ยมันเฮ้ยมัน
โอ้ยโอ้ย กู
โอ้เฮ้ยมันหิวมันหิวเลือดกูเต็มแล้ว
กูหลอนยากูหลอนยา
มาแล้วดีดกว่าเดิม
ไอ้ก๊อฟเสร็จยา
ดีดกว่าเดิมหรือเปล่า เก้าเจ็ดสิบ
โอ
มาละ
ด่านนี้วิ่งไงจ๊ะ
เค
โอเคทุกคน
ใช่
ผม ไม่เคยถึงด่านนี้
จริงจังแล้ว
<laughs> ต้องจริงจังแล้วจริงจังเกมมิ่ง
จริงจัง
จริงจัง
มาไกลแล้ว
มาแล้วเวนอม
อันติเมต
อาจจะเม
อัพเกรด
เอสรีมาแล้ว
นี่เอง
จะ
เอออ้อมอ้อม
โอ้ยชิบหายแล้วไอ้เหี้ยวิ่งอ้อมไอ้สัตว์
ไม่เป็นไรออมในครั้งหนึ่งบิว
เกือบสองอะ
เกือบสี่ละ
เกือบ มึงอ้อมยังไงมึงก็เกือบสี่ก็ชัด
กูอ้อมกูอ้อมแบบ
ไม่ผ่าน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 อ๋อ
บ้าข้างอะ อุ้ยตกใจบิว
ไอ้น้องย่อใส
กูอยากเก็บของเลยกูก็กลัวมันทะลุเข้ามาอย่างนี้
่ <laughs> แล้วก็ติดเลย
เฮ้ยละห้องนี้มันแปลกๆวะ
เอ้ย
บิวถือกางเขนไว้
เจ็ดเจ็ด
ได้แหละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มึงก็เลยกูตายบ่อยอู้
โอ้ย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 
อย่าไป
ให้พวก
กูมี
มองมัน
มึงไปเปิด
กูเสพยาไว้อยู่กูเลือดฮิว
<laughs> กูเสพยา
เออต้องเข้าห้องไปเก็บคนแจไอ้น้อง
กูไม่รู้กูอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจมึง
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว
เปิดยังเปิดยังกูรออยู่
เจ็ดเก้า
ห้องมืดเนี้ย
เนี่ยตรงไปก็เจอเลยสคริปต์ตรงไหนวะนี่ไงเจออยู่เฮ้ยกระพริบ
ตู้ไหนได้มั่ง
กระพริบรัว
กูไปเอาฝั่งนี้แดน มาปะวะ
ไม่มาอุ้ย
มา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  เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้มุดไอ้มุดไอ้วิวถือ ไม่ถือเหรอ
ถือ ก็มันอยู่ด้านใน
ตาย ยังไงไม่ทัน
มีใครรอดปะ
ไม่ไม่รอด
โอ้ตาย
ไอ้วิวไม่ได้ถือไม้กางเขนไว้อะ
เฮ้ยแต่แต่มีถืออยู่ ก็ออกมาแล้วมันก็ถือไง
วิวตายอ่ะวิวมึงถือมึงกางเขนปลอม
เอาตายเลยเหรอ โอ้จบแล้ว กูจะผ่านพูดอยู่ โอเคทุกคนนะมัน ก็จบแล้วเพราะอะไรรู้ไหม ก๊อปแสดงให้ดูดิเกิดอะไรขึ้นไหม <laughs> ดอล็อกไปมึง ล็อกล็อกแบบมันมีเงื่อนไขเลย <laughs> ไปกันต่อไม่ได้นะโอเคทุกคนก็
เออทางตัน
เออมันทางตันนี่คือฉากจบของคลิปกัน
อาจจะเป็นเออฉากจบที่แท้จริงก็ได้ไปต่อไม่ได้เลย
เออฉากจบที่แท้จริงเราไปต่อไปได้แล้วแล้วพวกเราก็จะกินเนื้อกันเองแล้วก็ตายกูมีไฟแช็กไอ้สัตว์ลนลนค้างหน่อยขอลนค้างทำเหี้ยอะไร
วิว
น่าเกลียดนะโอเคยังไงก็สำหรับเกมในวันนี้นะผมก็ถ้าผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยกันด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้พวกเราสามคนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผมเจอกันฮะบ๊ายบาย
อยากได้ผ่านวะ
อ่อนยวบ เอ๊ะ